ครับสวัสดีครับผมหนึ่ง 2N Rider นะครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมางานติดตั้งนอกสถานที่นะครับ ที่อำเภอขุนหาญนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ลูกค้าเรียกใช้บริการนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าลูกค้าให้ทำอะไรไปบ้างนะครับลูกค้าเพิ่งรับรถมาเมื่อวานก่อนนะครับ ก็ให้ผมมา แต่งจัดหนักเลยนะครับ ก็มาชมกันนะครับอันดับแรกเลย ชิวหน้าฮีโร่นะครับสี smoke นะครับ มีใส่ใบบังลมนะครับเสริมใบบังลมข้างนะครับ อันนี้งาน ตัวมาใหม่นะครับของอีกเจ้าหนึ่งนะครับที่ผมขายอยู่ ราคาไม่แรงครับสอบถามมาได้แล้วก็มีกันล้มทรงกีวีนะครับ มีไฟ LX6 นะครับ มีใส่ครอบเหลือง นะครับ มีใส่ที่วางขวดน้ำนะครับ มีใส่ขาตั้งคู่มอเตอร์สกิล มีใส่กันโคลนหลังพร้อมอะแดปเตอร์ตรงรุ่นนะครับ บาร์ GPS นะครับผม มีที่ชาร์จ USB ที่จับโทรศัพท์มือถือนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ มีปี๊บ K2 นะครับชุดข้างเป็น K2 Nomad นะครับตัวส่วนใบบน เป็น K2 Pro นะครับ เนี่ย K2 Pro ต่างกับ Nomad ตรงจะมีหูนะครับแล้วก็ความหนาลูกเล่นนะครับฝาปั๊ม นะครับ ชุดข้าง 35 นะครับชุดบน 40 นะครับ ข้าง Nomad บน Pro นะครับ ก็ราคาจะแพงกว่า นิดนึงสอบถามกันมาได้นะครับ ก็แถมเหมือนเดิมครับสติกเกอร์แล้วก็ สายหิ้ว นะครับ ครับขอบคุณมากนะครับของแต่ง CB500X สนใจติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับทางร้านมีการจัดส่งนะครับแล้วก็ มีการ บริการติดตั้งนอกสถานที่นะครับสอบถามกันมาได้นะครับผม ครับขอบคุณมากครับ